สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาเจอกับตั้งใจในช่อง YouTube ตั้งใจเสริฐขุนทดนะครับ วันนี้ครับเราจะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมโดยครับเราออกจากบ้านตอนหกโมงเช้านะครับผม นี่ครับอันนี้คือออกจากบ้านมาตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะครับผมแล้วก็แวะกินข้าวเช้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม เราเราก็แวะกินข้าวเช้าที่เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
ไอ้คนไม่ทำน่ะไม่ไอ้คนไม่ทำน่ะไม่ด่าเดี๋ยวเถียงเขา จะมาด่า
นี่นะครับเป็นวีวิดีโอที่เรากินข้าวกันนะครับผมก็จะมีคุณยายคุณตาแล้วคุณแม่นะครับผมคุณตานั่งอยู่หลังเบาะนะนี่นะครับผมเราก็กินข้าวไปนะครับผมหลังจากนั้นครับ เราก็เดินทางต่อครับยาวๆเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้ไปจันทบุรีนะแต่ว่าเราจะไปเที่ยวครับที่แรกผมของทริปนี้นะที่แรกก็คืออาคารนิทัศน์พันนพฤกษ์อาคารนิทัศน์พันพฤกษาแล้วก็ศูนย์เลิศพนานุรักษ์จังหวัดระยอง ก็คือสอง สองตัวเนี้ยเป็นของบริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี นะครับผมนี่ครับของบริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี นะครับซึ่งทุกคนบริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี ก็คืออยู่อยู่ที่อยู่ที่ระยองนะครับผมเป็น เกี่ยวกับดอกไม้เมืองหนาวนะอันนี้อันนี้จะเป็นของศูนย์เลิศพนานุรักษ์นะครับนี่ครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้ผมก็จะแสดงแสดงเกี่ยวกับเขาเรียกว่าไงตรงอาคารนี้ทุกคนจะเป็นแสดงเกี่ยวกับ เครือบริษัทปตทครับหรือ พี ที ที แอล เอ็น จี นะครับผมอันนี้จะเป็นแผนผังบริษัทนะครับทุกคนถ้าเกิดทุกคนอยากดูคลิปเต็มอ่ะตั้งใจจะทำตัวไอให้นะครับผมทุกคนก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นด้านในนะผมของตรงศูนย์เลิศพนานุรักษ์นะของ พี ที ที แอล เอ็น จี ครับที่แสดงกับพวกหลักพลังงานต่างๆการ reuse อยาก recycle แบบการ save world ทุกคนการ think green นะครับถัดมาจะเป็นอาคารนิทัศน์พันนพฤกษานะครับผมนี่ครับด้านในครับจะเป็นดอกไม้เมืองหนาวนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นแบบมันก็จะมีจำพวกทิวลิปอะไรเอ่ยพวกนี้ผมครับคือทิวลิปเยอะเลยนะผมเห็นไหม นี่ทิวลิปนะครับเยอะมากทุกคนมีไม่ได้มีแค่ทิวลิปนะครับผมก็ยังมีดอกไม้พันธุ์อื่นๆหลายชนิดเลยนะครับที่ปลูกอยู่ในนี้นะยังไงตั้งใจจะหมุดตัวไอไว้ให้นะผมทุกคนก็กดเข้าไปดูได้นะครับผม หลังจากที่เราเที่ยวที่อาคารนิทัศน์พันธพฤกษาจังหวัดระยองเสร็จเราก็เดินทางสู่จังหวัด จันทบุรีนะครับผมอันนี้คือ ถนนเฉลิมบูรพาชนชนทิศนะเนี่ยนี่ครับ ตอนนี้ถึงเฉลิมบูรพาชนชนทิศแล้วนะครับผมก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับจน
มันชื่ออะไรขวางชื่อนี่อะไรวะลูกเหลืองๆเขียนอะไร
เราถึงจังหวัดจันทบุรีนะครับผมแล้วก็ขับรถเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม เอาจริงทุกคนจันทบุรีจากบ้านเราเนี่ย ก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณร้อยร้อยกว่าโลนะนี่ทุกคนตอนนี้ครับเราถึงจันทบุรีแล้วนะครับผม เราก็ถึงจันทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
กดมาสิบวิอาจารย์
ทุกคนครับทุกคนรอลุ้นได้เลยนะครับ ว่าตั้งใจจะไปเที่ยวที่ไหนที่จันทบุรีเป็นที่แรกนะครับผมทุกคนรอลุ้นได้เลยนะครับ
สะพานปากน้ำ